เฮ้ย yo what's up man จะทุยโอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Mad Father Part ที่ 2 นะฮะ เอาเลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป <coughs> ไปชมกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้เรามี gem อยู่หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวนะ มา เอาให้ไมค์ดังๆหน่อยไปทางนี้ครับ ไปกันต่อเบย เอ้ย คุ้นคุ้นอุ้ย อุ้ย อะไร อะไรครับ ใครมาแฟบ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 แถวนี้วะเนี่ย แม่ห้องเข้าได้ไหมเนี่ย is locked locked เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม ฮะใครเคาะประตูแป๊บนึงครับ มาต่อกันอีกที เมื่อกี้ลืมจับเวลา ไป ใครเคาะประตู knock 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 locked ล็อกทำไม ล็อกอะไรครับ เอ้าห้องนี้เข้าได้ ห้องอะไร ตุ๊กตา ตุ๊กตา หน้ารถ ตืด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 ไม่มีอะไรเหรอ ไปครับ เดินต่อไปเลย มา มา อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 Roll of pot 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 เลือด ฮะ ไม่ได้อยากจะเข้า เฮ้ย อุ้ย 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 ตกใจ อะไรอ่ะ โอ้ อือหือ นี่เรื่องจริงเนี่ย ตกใจจริงเลยเนี่ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ จุด save เมื่อกี้ไม่ได้โกหก โอ้ยเย็ดเข้ตกใจจริงเลยหือ I had someone a painting it อุ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร โอ้โหแซดรัวๆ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 แล้วเนี่ย เฮ้ย รัวๆแล้ว แซดรัวๆแล้วโอ้โห รอสเลือดลด โอ้โหสองห้องนี้นี่เป็นห้องอะไรที่ทำให้ผมตกใจมากโอ้ นี่อีกไม่นานจะปิดเกมแล้วเนี่ยอุ้ย วิ่งวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตกใจ อ้าว อะไรอ่ะ ไม่เอาออก กลัว นี่จุด save จะ save ดีเหรอเนี่ย อ่ะ save ก็ save ไปครับ อุ้ย แรกๆนี่ตกใจจริง เนี่ยเข้าได้อีกอะ ไม่มีบันได ไปกันต่อดีกว่าครับ ผมบอกตรงนะ สี่ห้องแรกเนี่ยโอ้โหเอ้ยสองห้องนั้นน่ะ ตอนนี้ผมตกใจครับสะดุ้งมากอะ เบดรูม อ้าวนี่ห้องนอนใคร เฮ้ยเฮีย โอ้ โอ้เอาเธอคืนมา ออกเลยโอ้โห อุมบัมบ้าเลยครับจอร์ด โย ล็อกเก็ตเอาล็อกเก็ตด้วย ไปเข้าไป จุด save อีกแล้วเหรอ สักครู่นะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย เพิ่งผ่านไป3 นาทีเองเหรอ ทำไมมันเหมือนผ่านไปเร็วทำไมมันเหมือน ผ่านไปประมาณเกือบ10 นาทีแล้วเนี่ยเล่นเนี่ย เร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอโอ้ยโอ้โอ้เย่โอ้เบสโอ้เย่เบสเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งยุ่งยุ่งอะไรยุ่งอะไรล่ะ อย่ายุ่งอย่ายุ่งมาทำไมมาทำไม โกยแนบโกยโกยทโยม ไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วทีนี้ ผมวิ่งยาวไปห้องนั้นดีกว่า แต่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  นะฮะตอนนี้ผมเริ่มที่จะ เล่นเรื่อยๆแล้วนะครับ ไปไงต่อเนี่ย เฮ้ยเจม ฮะอ้าวตุ๊กตาหน้ารถ ตุ๊กตาหน้ารถเนอะ แม่ frame rate นี่คงที่ดีจริงนะครับ24ล็อกทำไมวะ เฮ้ยผมไม่เข้าใจในห้องนี้มันมีอะไรครับเนี่ย ตรงนี้มันมีห้องน้ำ ห้องน้ำที่ทำให้ผมตกใจมาดิ มาดิมาดิ มา เหยียบซ้ายเหยียบขวาเลยมาอ้าวห้องเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวดิ โอ้โห อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เล่นนะ อ้าวลืมเมาส์แล้วเมาส์ หือ ทำไมตุ๊กตาถึงขยับได้อะ ไม่รู้แปลไม่ออกไปเถอะ เมื่อกี้กุญแจห้องไหนเนี่ย ไม่น่าใช่ห้องนี้ นั่นรูปพังแล้ว เซฟเว้ย รูป มูฟ โน ไม่ได้หรอกครับเนี่ยโอ้โหแม่ห้องสองห้องนี้ทำให้ผมตกใจอย่างแรงกูไปแล้ว กูไม่อยู่กับมึงแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันกุญแจอะไร เอ้ยอย่าพึ่งสิ กุญแจ คาเฟ่คาอะไรเนี่ย cafeteria key แล้วนี่มันห้องอะไรล่ะ ห้องอะไรครับ อยู่คนเดียวกับตัวเอง ว่าไว้ ไม่อยากร้องเพลงเลยนะฮะ <coughs> โอ้โหนะครับตอนนี้ต้องรีบไปแล้วนะฮะ มันกุญแจห้องไหนนี่ไง ห้องนี้ไปเลยไปเข้าไป อ้าวเจออีกาอุ้ย อะไรอ่ะ อ้าว เซฟทับหมดเลย โอเคครับ เปิดม่านเจอ อะไรครับโอ้โห เฮ้ย ทำไมตุ๊กตาหล่น ใช่ตุ๊กตาหรือเปล่าเนี่ย โอ้ห้องนี้ จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเลยนะฮะ ไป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  โอ้โห อะไรเนี่ย อ้าว ห้องนี้ยังล็อกอยู่ เอ้ยตอนนี้ไปได้ ไปไหนอะ ฮะ something there คืออะไร เฮ้ย โอ้โห ไม่เอา What is that มันอะไรวะเนี่ย นั่นมันอะไรอะ เนี่ย โอเค ไปกลับ ไปเถอะครับ จะได้เป็นภาระของลูกหลานนะฮะ ไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย เฮ้ย อย่าติดสิ ไปครับ <coughs> ไปไหนต่อไม่รู้เนี่ย ใครรู้บอกผมที bedroom bedroom มีไอ้นี่ มี อ้าว กุญแจห้องนั้นนี่ ใช่ไหม ใช่นะครับ ใช่เลยนะฮะ ไปเร็วๆ เราต้องให้มีอารมณ์สร้างสรรค์ สร้างสรรค์อาสา แล้วจะกระจายทั้งหมดที่มีฮี่ฮี่ ที่มีฮี่อยู่ด้วยนะ โอเค ไปครับ อ๋อ ห้องนี้นี่เอง เข้าไปแล้ว โอ้โห ห้องนี้ ช่างเป็นห้องในตำนานเลยทีเดียวนะครับ อ้าว นี่มันจุดเซฟนี่มา อ่านหนังสือ เฮ้อะไร อู้ There's something stuck in here อ้าว ได้โค้ดเมโมมาเฉยเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย มาไงเนี่ย Help me เฮ้อ อ้าว อยู่ๆย้อนภาพมา ฮะ พ่อ I wanna go I want ฉันต้องการกลับบ้าน ไม่ no โดนฉีด ไบโอฮาซาร์ดปะเนี่ย ไม่ ไม่ ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้มา <laughs> อะไรอะ หยุด ปึ๊บ วิ่ง อุ้ยผลักล้มเลย ไอ้นี่ อะไร มา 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 กูไปแล้ว ตอนนี้กี่นาทีแล้วครับเนี่ย ผ่านไป11นาทีมั้งเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆครับ ไปดีกว่า โอเคครับ Mad Father part 2น่าจะเอาเฮ้ย เอาเด็กหายไปไหน Something here โอเคครับ เราก็จะหยุดกันที่ตรงนี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ